มาร
กุมาร
ฟ้าฉาย อ่าก็คือกุมารเทพ อันเนี้ยคือสองปีใช่ไหม
ประมาณปีกว่า
ประมาณอืมเกือบเกือบ
เกือบสองปีแล้วอ่าที่ทำมาเนี่ยแล้วก็เสกมา ตอนนั้นเนี่ยเราเปิดในไลน์กลุ่มให้จองไม่
ใช่ใช่
ค่ะ
ได้เปิดในรายการใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่ในในรายกลุ่มอย่างเดียว
อ่า
ในไลน์กลุ่ม
อ่าในไลน์กลุ่มให้จองก็คือในกลุ่มของ
ช่วงปีใหม่
เอฟซี รายการอ่ะ
ใช่
ในกรอบของรายการให้จองให้จองเท่านั้นอ่าแต่ก็นานแล้วเพราะตอนนั้นเรายังไม่ไลฟ์สดแบบนี้
ปีใหม่ไปลำปาง
มันก็เลยเรายังไม่ไลฟ์สดแบบนี้
ต้นปี ต้นปี
ใช่
อ่า
น่าจะ
ตอนที่เราไป
ก็
ต้นปี
ลำปาง
ฮะ
ให้จองตอนที่เราไปลำปาง
ประมาณต้นปี
อ่า
ที่จุดตะเกียงที่ลำปางต้นปี
นั่นแหละก็ถือว่าอ่ามันเหลือตอนนั้นน่ะมันมันมีคนจองน้อย
อืม
ไม่น้อยหรอกครึ่งหนึ่งเลยเพราะพระมันสร้างแค่ร้อยแปดองค์
ใช่ กุมารเนี่ยเนื้อธรรมดาเนี่ยมีร้อยแปดองค์ใช่อาจารย์อืม
ใช่ร้อยแปดองค์อ่านำเลิกคือเลขเดี่ยวหนึ่งถึงเก้า
หมดแล้วคนจองหมดแล้ว
ไม่มีแล้วอ่าตอนนั้นนะให้ไม่มีแล้วแล้วก็ธรรมดาเนี่ยตอนนั้นให้จององค์สามพัน
ใช่ใช่
อ่าให้จองละสามพันแล้วก็ตอนนี้เหลืออีกห้าสิบองค์อ่าแต่มีให้บูชาเนี่ยตอนเนี้ยองค์ละหกคือราคาเนี่ยเป็นองค์ละหกพัน
ตอนนี้ อืม
ขอฟ้าใส
ตอนจองอ่ะฮะสาม
ตอนตอน
ตอน
พัน
จองสามพัน
จองสามพัน
อ่าเพราะตอนจองเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าจะทำแบบอลังการโหดเวอร์วังแบบตอนนี้
แล้ว แล้วก็เราต้องให้เวลาที่เขารอด้วย
อ่าแต่ว่าเราเราสไตล์เราเนี่ยเราเห็นว่าทุกคนจองมานานแล้ว
ใช่
นาน
เราก็เลยทำให้เต็มที่โดยการที่เราเขียนหูลงบนแผ่นทองแดง
ครับ
เขียนสดเลยนะลงบนแผ่นทองแดงทุกแผ่นแล้วบรรจุที่ใต้ฐานกุมาร
อืม อืม คือใต้ฐานจะมีแผ่น
ใช่นี่ใต้ฐานจะมีแผ่นหู
อืม
เขียนมือทุกแผ่นเลย
อ๋อ
อืม
เขียนมืออยู่ทุกแผ่นแล้วไม่ใช่แผ่นเล็กนะแผ่นมันเป็นแผ่นยาว
แล้วก็อาจารย์เข้าไปนี้ใช่ไหมมันม้วนอ่า
อันนี้มันม้วนให้มันเห็นอย่างนี้
ม้วน
อ่า
อ่าก็คือมันเป็นแผ่นใหญ่เลย
ให้เห็น
อืม
เป็นแผ่นเท่ากับแผ่นปกติของมันอ่ะ
นี่ไง
อืมอืมอืม
อ่าเป็นแผ่นเท่ากับปกติของมันแล้วก็
แต่แต่กุมารนี้ต้องรบกวนต้องมามารับนะ
แต่ต้องมาเอาเอง
ถูกต้องต้องมารับเพราะ
ต้องมารับเพราะว่า
เพราะว่าส่งไม่ได้มันเป็นมันเป็น
ว่ามีสิ่งมี
ดิน
กุมารดินดินเผา
ใช่
เดี๋ยวมันเสียหายได้
โอกาสแตกหักเสียหายสูงมาก
สูง อืม
เทพแห่งแต่เป็นกุมารแห่งโชคลาภ
โชคลาภ
ประทานโชคลาภ
ประธานโชคลาภ
โอ้ยซูมเลขเอ๊ะซูมเลขนี่คือโชคลาภหรือเปล่าแจ็ค
อ่าอันนี้โชคลาภปะเนี่ย
ไม่รู้ไอ้แจ็คถ่ายรูปทีไรออกหวยทุกที
แจ็คแจ็คหาเออ
เออไอ้แจ็คไทยไม่ใช่ออกทุกที
จริงอันอันอันนี้ยันนะอันนี้ยันนะ
เนี่ยจะจานมือ
อันนี้ยันอันนี้ยันยันที่อาจารย์จานทุกแผ่นใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ยันไม่ใช่เลข
ทุกแผ่นทุกแผ่น
เดี๋ยวคนก็ตีเป็นหวยกัน
ทุกแผ่นจะมีทุกแผ่นก็มีห้าสิบองค์องค์ละหกพันบาท
อยู่นี่ฮะ ครับ
ค่ะ
อ่ามีห้าสิบองค์องค์ละหกพันบาทแล้วก็โป่งคามเม็ดละ
ห้าพัน
ห้าพันบาทมีสองรายการนี่แหละวันเนี้ย
อืม ครับ
อ่าคือจะได้จบกันไปกับกุมารฟ้าชาย
ครับ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าช่วงนี้บางคนก็อยากจะเอาไปบูชาแล้วอะไรเงี้ยก็มีก็มีกระแสเสียงมาอยากจะไปบูชา
ครับครับ
นั่นไง
แล้ว
บุญแท้ที่จองในราคาย่อมเยาตอนนั้น
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ก็คือเวลา เวลาบอกให้จองอะไรเนี่ยสังเกตดูดิเราเราเป็นมนุษย์ที่ว่า
ชอบนิ่งไง
เราเราเข้าใจนะคนมันเชื่อเราจัดอ่ะคือมันศรัทธาอะไรเงี้ยเชื่อ
เชื่อใจ
เราทำแล้ว มันต้องดีกว่าเดิมคือ
อ่าใช่
ใช
มันต้อง
ใช่
่
เราตั้งใจทำให้เท่านี้เราอาจจะเอามันให้ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยเอาให้ดีกว่าเดิม
แต่แต่จริงอ่ะที่อาจารย์ขึ้นราคาเพราะว่าอาจารย์ก็ถือว่าคนที่จองอ่ะเชื่ออาจารย์เช่า
ค่ะ
ใช่
ใช่แล้วก็เสียเวลาด้วย
ก่อนแล้วมันรอแล้วมันรอนานมาก
ถูก
ใช่
นะครับถ้าใครตอนเนี้ยที่แบบอยากได้เลยมันมันไม่ต้องรอเนี่ยราคาก็ต้องมากกว่าคนอื่นเขานะครับถ้าไม่งั้นใครจะจองอาจารย์เพราะฉะนั้นก็รอเลยดีกว่านะ
ค่ะ ถูกต้อง จริง จริงก็เหมือนบอกไว้นิดนึงถ้าจะเปิดจองให้รีบจองกัน
อ่าแต่เอาแต่ตอนนี้นึงนะจองกับคนอื่นอ่ะมีเวลาออกที่แน่นอน
ถูกต้อง
ของอาจารย์อ่ะอาจจะถึง
แล้วแต่กู
ใช่ค่ะ
อาจจะเลื่อนต่อเลื่อนต่อเลื่อนต่อ
ใช่ค่ะนี่ก็จะเป็นพิธีที่อาจารย์ได้ปลุกเสกกุมารฟ้า
อันนี้ที่
อ่า
ฉายด้วย
จุดตะเกียง
เขามาตุม
เขามาตูม
ตอน คีสามายัน
ค่ะ
อ๋อนี่เสกพิธีคีสามายันด้วยใช่อาจารย์
ใช่ ใช่เสกโอ้เสกมาหลายวิธี
อ๋ออาจารย์ก็เข้าไปเสกตลอดใช่ไหมอาจารย์
งานไหว้ครูเสกเสกมาตลอดอันนี้เสกมาตลอดอันนี้เสกพิธีคือรับพลังคีสามายันด้วย
อืม อืมโหสวยเลยอาจารย์ขายสวยเลย
มีร้อยแปดองค์มีรันเลขเรียบร้อยร้อยแปดองค์
รันเลขทุกตัวเลยใช่อาจารย์
ทุกองค์รันเลขหมด
แต่ว่าถ้านำเรื่องหนึ่งถึงเก้าก็คือรันเลขเดียวใบนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
เลขเดียวหนึ่งถึงเก้า เนี่ย กุมารฟ้าชัย
ครับ อันนี้ก็อาจารย์ก็เดินสายเสกกุมารอยู่นะครับตอนนี้ช่วงนี้
ถูกต้อง
ช่วงนี้เดินสายเสก
บางคนบอกเฮ้ยทำไมไอ้ไข่ดังอาจารย์แขกพี่ไอ้ไข่โอ้เยอะเยอะไปหมดนะกุมารอาจารย์แขกเยอะไปหมด
มันจุ๊บจิ๊บ
<laughs> เยอะไปหมด
นี่นี่ปานนัดเกือบแห่รอบหมู่บ้านแล้วนะสามคนตรงๆ
แต่แต่ที่จริงต้องแห่นะเขาว่าสาให้สักขนาดนั้นนี่เอมึงระวังตัวเลย ไปท้าเขา
ต้องบอกก่อนว่าพรุ่งนี้อาจารย์ก็ไม่อยู่พรุ่งนี้อาจารย์ก็ปลุกเสกเหมือนกัน
ใช่ค่ะชายยังไง
ชาบูชายังไงอาจารย์กุมาร
ก็องค์ละหกพัน
ก็ปกติ ไอ้
ผู้ชายยังไงก็องค์ละหกพัน
ตั้งตั้งน้ำ ตั้งน้ำ
น้ำน้ำเปล่าอย่างเงี้ย
น้ำ
น้ำ
อาจารย์
เปล่า
น้ำอะไรก็ได้ที่เราสะดวกแล้วก็ผลไม้ไม่ต้องตั้งอย่างอื่นขนมขนม
อ๋อ
ขนมไม่ต้อง
แล้วแต่เราจะตั้งอะไรก็
อ่า
อืมแล้ว
ตั้งก็ได้
อ่าแต่ขอมีน้ำเปล่าไว้ก่อนนี่ใช่ไหม
แต่
น้ำเปล่ากับส้ม
เอาน้ำเปล่ากับส้มไว้อ่า
ส้ม
โอเค
น้ำเปล่ากับส้มพอ
มีคาถา
คาถาไม่มี
ไม่มี
โอเค
ไม่มี